สวัสดีค่ะ เรียกแพงยิ่งกว่าดาราเบอร์หนึ่งสามคน ณวัฒน์แฉยับกามิน มุมไม่มีใครรู้ กลับมาคืนดีเอามั้ย เรียกแพงยิ่งกว่าดาราเบอร์หนึ่งของไทยสามคน ขนาดอิงฟ้ายังไม่ถึง ณวัฒน์แฉยับกามิน มุมไม่มีใครรู้ พฤติกรรมไม่ควรทำ เงินตัวเดียวจริงๆ กลับมาคืนดีจะขายงานต่อเอามั้ย บอสณวัฒน์ อิสระไกรศีลไลฟ์ตอนหนึ่งว่ากามินไลฟ์ละหนึ่งล้านบาท ผมมีหลักฐานในการจ่ายเงิน ผมซื้อไปกี่ไลฟ์กี่ล้าน แล้วผมให้กามินมาขึ้นมอบรางวัล เวทีมิสแกรนด์ที่มากับชาลี ผมจ่ายเงินเยอะมาก อีกเกือบล้านเลย ขนาดเดินขึ้นเวทีแป๊บเดียวสะสมไปให้เขาเยอะล้านหมด เราก็อุดหนุนน้อง น้องบอกล้านหนึ่ง เราก็ให้ให้ทุกครั้ง มางานมิสแกรนด์น้องเรียกแพงมากเลยนะ แพงยิ่งกว่าดาราเบอร์หนึ่งของเมืองไทย มาปรากฏตัวอีกสามคนรวมกัน แพง ถามว่าช่วยไหมช่วยไม่ต่อเลย ขออย่างเดียวคนเราต้องนิสัยดีกันนิดหน่อย ไม่ให้เยอะเขาไม่ยอม ตอนแรกเขาพูด หกถึงเจ็ด แสนเอง พอไลฟ์ครั้งแรกแล้วมันปัง ผมเป็นคนนำทางเขาเลย เรียกล้านหนึ่ง ล้านก็ล้าน แพงกว่าดาราเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว ผมก็พูดตรงๆ ไลฟ์ครั้งละล้าน อิงฟ้ายังไม่ถึงเลย อิงฟ้ายังหกแสนอยู่เลย เจ็ดแสน ห้าแสน บางทีก็รับ ผมไม่มายหรอก ถ้านิสัยดี คนมีขึ้นมีลง ผมไม่รู้จริงหรือเท็จคำหนึ่งผมไม่ชอบเขาพูดหรือเปล่า ได้ยินแว่วๆชาลีบอกคนไทยหลอกง่าย คำพูดนี้พูดหรือเปล่า ถ้าพูดนี้จริง ผมบอกเลยถ้ากลับมาตำรวจตม.จับมาสอบเรื่องสรรพากรก่อน พูดหรือไม่พูดผมไม่รู้ แต่ผมเห็นแน็กพูด ชาลีบอกคนอื่นพูด ช่างมัน อะไรก็แล้วแต่ใดๆ มันก็เยอะไป ถ้าพฤติกรรมเป็นแบบนั้นมันเยอะไปทุกอย่าง ถ้าไม่ได้พูดก็ไม่ได้พูดก็จบ แต่ด้วยพฤติกรรมทั้งหมดก็ไม่ควรทำแบบนั้นมันเยอะไป ใช่ เงินตัวเดียวจริงๆ เงินก็เงินเรา ระหว่างหนูรัตกับกามินตอนนี้ ใครที่เราหน้าโอบอุ้มกว่ากัน ก็เป็นบทเรียนสำหรับผมและคนอื่นๆ จะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ใช้คนต่างชาติถ้าไม่จำเป็นขออภัยที่ใช้ไปแล้ว แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเล่นดราม่ามาแล้ว มาคืนดีกันกลับมาเพื่อจะขายของต่อ ผมคนหนึ่งคือไม่เอาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ หรือจะเล่นคอนเทนต์กลับมาก็ไม่เอา ทุกคนต้องช่วยกันรณรงค์ ผมเอ็นดูเขาเยอะมาก ขอบคุณข่าวสดค่ะ